ฟ้าบนสวรรค์นะมาตกปลาอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิจ๊ะ
อ้าวก็ไล่มาเลยไล่ให้หมดเลยแบบเรียกมาให้หมดเลยตั้งแต่ดินตั้งแต่ชั้นต่ำๆขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงสวรรค์
อ๋อไล่ขึ้นไป
เรียก มาให้หมด
เรียกไม้หมดเลยอ่า
ใช่ ที่ตกปลาอยู่ริมหนอง อยู่ข้างคลอง สารเทพารักษ์ปู่เจ้าสมิงพายสำโรงสมุทรปราการ
รู้จักหมดเลยน่ะ
มาด้วย เอ้ยที่อยู่ตามต้นตาลก็มี ขึ้นไปไปจนถึงบนสวรรค์
ไม่ได้
ลงมาที่นี้ด้วยเงย
หยอดหน้าดูเลย
ตอนนี้เสียงหมอไม่ค่อยดี
อืม
งานเยอะไม่เชื่อดูขอบตาหมอดิ
งานเยอะ โอ้งานไม่มีหยุดเลยเหรอครับเต็มเดือนมาตลอดเลย
อืม อ่ะก็ ก็ จะใครจะรีบหาก็รีบหานะ
ทำไมอะจ๊ะ
ว่างอยู่วันที่ ที่วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
วันที่เจ็ดครับ
วันที่เจ็ดมีวันนี้แล้วก็ไปว่างอีกทีก็พรุ่งนี้ นะแล้วพอพรุ่งนี้ว่างแล้วเนี่ยใครจะรีบหาก็รีบหานะแล้วก็ ไปว่างอีกทีก็นู่นเลย
ที่อะไรอ่ะ
เจ็ดแปดเก้าสิบ ไปว่างอีกทีก็นู่นเลย สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่แล้วนู่นเลยได้ไปอีกนู่นเลยสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสรุปกูว่างทั้งเดือน หาเงไปหมดอะ
อ่า
มึงไม่เล่นให้กู เอาละพ่อนาคเอ้ย จะขอ พำพรรณนาถึงคุณบิดามารดาของพ่อนาคเจ้ารู้ว่างไหม พ่อของแม่เจ้าอะฮะ รู้ไหม
พ่อของแม่จ้ะ
ฮะ
อะไรอะจ๊ะ
ไม่ใช่พ่อแม่ของฉัน
พ่อแม่ของเจ้าอะรู้ประวัติบ้างไหมว่าเขาชอบกันยังไงฮะ
มีเฮ้ยเรื่องหมอ
รู้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ก็บอกสิทำฟันยันใจกูอยู่ได้ เออ
มันเป็นปมด้อยของเขาพ่อหมอ
พ่อของแม่เจ้าในวัยเรียนนั้นโอ้รักกันแทบเป็นแทบตาย แม่ของเจ้าโดดเรียนมาหาพ่อของเจ้า โอ้โห แสบสะบัด
เฮ้ย
ไม่อยากจะพูดหรอก
มึงเคยโดดเรียนด้วยเหรอเนี่ยฮะมึงอะฮะ
นี่ไม่อยากจะพูดพ่อมัน ทำร้านตัดเสื้อ
เสือ
ร้านตัดเสื้อแม่เจ้าไปตัดเสื้อนักเรียนพ่อของเจ้าเห็นแม่เจ้าถูกใจนักหนา จึงพากันไปเย็บผ้า
โอ้เย็บเลยนะ
เย็บ เย็บผ้า
อ๋อ
เย็บผ้า
ซ้อนแม่เจ้าเย็บผ้าแม่เจ้าก็งกงกงักงัก ทำแบบต้องลองเสียงแหลง พ่อเจ้าเลยถอน ถอนเอาไหมออกมา
อ๋อขออะไรนะ
ไหม
ไหม
ไหมที่เย็บอะ
อ๋อ
เออ
หมอนี่อัปรีนะเนี่ยหมอเนี่ย
กูผิดตรงไหนเนี่ย เออ ได้เขาเรียกได้แต่หมอเนี่ย
อ๋อ
เรียกเรียกไหม
เอ้ยจะนานไปนะใบสีชักร้อนแล้ว
เอาละ ทบกัน รักกันได้เสียกันแม่เจ้าตั้งท้องตอนเรียน ดอก
อ๋อดรอปเลยเหรอ
ดอกเก้าเดือนเลยแม่เจ้าตั้งท้อง กินอะไรก็ไม่ได้ อดทั้งเปรี้ยวอดทั้งมัน อดทั้งหวานอดทั้งเผ็ดอดแม้กระทั่ง
อดอดอะไรหมอ
อะไรจ้าพ่อหมอ
อดอะไรหมอ
กินแกงเป็ด เอ้ย จ้าใครรับรางวัล
พ่อหมอ นู่นทางนู้นพ่อหมอรับรางวัล
ขอโทษอาจจะช้าหน่อยครับ
ไอ้นี่ฮาขยี้เลยเลยเว้ย